วิบากกรรมของคนเกิดวันศุกร์และการแก้วิบากกรรม คนเกิดวันศุกร์มักจะโหยหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้ มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้คนอื่นเห็นเท่านั้น แต่ภายในลึกๆอาจจะไม่ได้มีความสุขกับชีวิต ทำไมชอบอาสาคนอื่น และทำไมชอบเห็นใจแก่คนอื่น เพราะกรรมที่แสดงผลมาคือคนที่ขาดในสิ่งนั้น เหมือนช่วงที่ไม่มีคนคอยอุปถัมภ์ จะได้ดีเพราะตัวเองขึ้นอยู่กับการแก้บุญหรือว่าแก้กรรมที่เกิดมา บางท่านแต่งงานบ่อย แต่บางท่านไม่ได้รับการแต่งงานหรือว่าไม่เคยมีคู่เลย รักใครไม่เคยสมหวัง อาจจะสังเกตได้จากกรรมเก่าหรือว่ากรรมที่ท่านเคยหลอกคู่ตัวเอง และไปแอบมีกิ๊กคนอื่น ปล่อยคู่ให้อยู่คนเดียวเดียวดายอยู่ที่บ้าน รอเป็นทุกข์ใจ หลอกให้รอ หรือว่าคนอีกประเภทหนึ่งคือให้ความหวังเรื่องความรักกับคนอื่น แต่ไม่เคยจริงใจ รวมถึงผิดศีล อีกทั้งรักแบบไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ทำให้เขาทุกข์ทรมานจิตใจมาก่อน คนเกิดวันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของความคิด ความรักและการยึดติด เป็นตัวทำลายความสุขของคุณเองได้ง่ายๆ อย่างมาก เกิดมามักกำพร้าบิดาหรือว่าอาภัพคนอุปถัมภ์ และชอบคิดมากเรื่องเล็กๆน้อยๆ คิดถึงเรื่องเก่าๆเสมอ การใช้จ่ายถ้ามีอยู่แล้วจะอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าใกล้หมดเมื่อไหร่ก็จะหาทุกรูปแบบ บางท่านหาเก่ง แต่บางท่านใช้เก่งนั่นเอง การแก้ไขวิบากกรรมของท่านที่เกิดวันศุกร์ หนึ่ง ตั้งสัจจะว่าจะไม่แย่งสามีหรือภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง สอง หมั่นถวายเทียนคู่ในวันเกิดของตนเองปีละครั้งก็ดี ขอเสริมดวงชีวิตคู่ให้พบกับแสงสว่างในชีวิตคู่ที่ดี สาม ถวายสังฆทานในวันเกิดเพื่อขอพรให้สมหวังด้านชีวิตคู่และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและคู่ชีวิตที่เคยล่วงเกินกันไว้ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลและอโหสิกรรมให้กันและกัน สี่ บริจาคทรัพย์ให้กับคู่แต่งงานในงานแต่งเพื่อเสริมสร้างให้เขารักสมหวังและตนเองก็จะได้บุญต่อไป ห้า ไกล่เกลี่ยคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะกันแยกทางกันให้กลับมาดีรู้สึกดีต่อกัน จะได้บุญด้านธรรมทางด้านชีวิตคู่ การแก้ไขกรรมให้ทำบุญกับผู้ใหญ่ ทำบุญด้วยเงินทองกับคนยากไร้ ทำบุญด้วยอาสนะ หมอนคู่ และของที่เป็นคู่